ถ้าถามว่าทำอะไรใช่ไหมครับ เครื่องตัวนี้จริงๆแล้วมันลูกมันติดมานะครับ ลูกเบรก เพราะว่าผมเอาลงไปวิ่งแล้วผมไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ได้เติมน้ำมันอ่าง เราไม่รู้นะ เราก็เลยเอาลงไปวิ่ง พอวิ่งเสร็จแล้วลูกมันเบรกดังป๊อก แล้วมันอยู่เลยครับ ทีนี้ทำให้เรา อ่าไม่สามารถตกเครื่องไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ แม้แต่เอาค้อนตอกนะ มันยังไม่ลงเลยครับ คือมันมันมันติดแน่นมากเลยนะครับ ผมก็ต้องเอาค้อนปอนเนี่ยตอกตอกตอก จะให้ลูกมันลงมันก็ไม่ลงครับ สุดท้ายไม่รู้จะทำไงก็เลยเอาไฟเป่านะครับ เอาไฟเป่าเผาให้ร้อนเลยนะ แล้วก็ แล้วก็เอาค้อนตอกค่อยๆตอกไปเรื่อยๆทีนี้ออกครับ พอออกแล้วเราก็เลยมาวัดกำลังอัดอย่างที่เห็นเนี่ยครับอ่า คลิปนี้สนับสนุนโดย พูม่า อาการของเครื่องตัวนี้มาเครื่องตัวนี้ลูกมันติดมานะครับ ผมเอาไปเล่นเรือมาแล้วลูกมันเบรกมันติดก็เลยหมุนไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวคงต้องทุบออก อย่างแรกเลยเราจะต้องถอดพวกถังน้ำมันพวกทั้งหมดเลยนะ พวก หัวเทียนพวกอะไรพวกที่มันเกะกะครับ เราจะต้องถอดออกให้หมดเลย ผมเองก็จะเอาถังน้ำมันออกก่อนครับ จากนั้นทุกคนจะเห็นไปเหล็กโดโดโผล่มาจากหลังเครื่องเห็นไหมเขาเรียกกาวนาครับ ผมก็จะเอาสกัดปากแบนตอกออกนะครับ แล้วก็ตามด้วยพวก พวกคาบูพวกอะไรทั้งหลายเนี่ยครับที่เราไม่ได้ใช้นะเราต้องออกเอาออกให้หมดเลยครับ เมื่อเราถอดชุดคาบูชุดสายคันเร่งเสร็จแล้วให้เรามาถอดฝาไอ้ ดี เอช วี อะไรเนี่ยครับถอดฝาวาล์วออกนะครับ แล้วก็พวกฝาสูบเนี่ยเพราะว่าเราจะเรื่องเรื่องเราจะถอดฝาสูบนะครับ แต่ไอ้ฝาวาล์วเนี่ยมันมันครอบน็อตของฝาเสื้อสูบอยู่ครับก็เลยก็เลยต้องถอดมันออกด้วยครับ แล้วก็เราจะเห็นน็อตที่ ยึดฝาสูบอยู่ข้างใน บ่าวาล์วอีกทีนึงครับเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกตัววาล์วครับตัวกดวาล์วเอาไม่ออกครับ ก็เลยต้องถอดวาล์วถอดไอ้ตัวกดวาล์วออกมาก่อนครับค้อนวาล์วนะ ถึงจะถอดน็อตที่ยึดฝาสูบได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดลูกสูบของเขานะครับ คือมันติดนะครับ ผมเราเอาด้ามค้อนตอกดูแล้วเอาด้ามค้อนกระทุ้งดูแล้วก็ไม่ออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเอาค้อนตอกดูเผื่อมันจะหลุดนะครับ บางทีกระทุ้งอย่างเดียวไม่ออกนะครับ น่าจะชาร์ปติดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำมันเลี้ยงชาร์ปนะ แต่ถ้าหากว่าชาร์ปไม่ติดก็จะเป็นพวกลูกสูบติดนะครับ แต่ผมเองก็จะใช้ค้อนเนี่ยแหละครับ ลองเคาะดูลองตอกดูเผื่อมันจะออกนะครับ ไม่ออกเลยว่ะ สงสัยจะชาร์ปละลายติดครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันออกได้นะครับ นอกจากตอกอย่างเดียวนะครับ ก็ลองลองทำทุกวิถีทางนะครับ ไม่รู้ว่าชาร์ปละลายติดหรือลูกติดนะครับ เพราะว่าฝาหลังผมก็ไม่ได้ถอดออกเหมือนกันนะครับ มันมันหมุนไม่ได้นะครับ กุญแจมันไม่สามารถเข้าไปไขน็อตตรงอ่าตรงชาร์ปได้ พอดีมันเป็นช่วงลูกขึ้นศูนย์พอดีนะ มันก็เลยไม่สามารถไขน็อตได้เลยนะครับ จบเลย จบเฮ ขั้นตอนนี้ผมก็หมดหนทางแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดี นอกจากจะใช้ไฟนี่แหละครับ เป่าให้ความร้อนมันให้อ่าตัวเสื้อมันขยายตัวนะครับ ไม่รู้มันจะได้ผลไหม ที่เห็นทุกคนเห็นผมกำลังลนไฟอยู่นี้จริงๆแล้วผมตัดทิ้งไปเยอะเลยนะครับ ผมลนจนมันร้อนคำว่าร้อนนี่คือร้อนจริงๆนะครับ ลนกันจนร้อนเลยแล้วครับ ร้อนระอุเลยนะครับ ผมตัดทิ้งไปหลายท่อนเลยนะครับ ก็หวังไว้ว่าเสื้อมันจะขยายตัวนะครับ แล้วลูกสูบมันยังไม่ขยายตัวเพราะมันยังร้อนไม่ทันนะครับ มันก็น่าจะตอกลง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ความเป็นจริงเป็นยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ไปดูกันดีกว่าครับไปครับ แล้วผลมันก็เป็นอย่างที่เราคิดจริง ๆ ครับ ลูกสูบมันก็ค่อยๆคลายตัวแล้วมันก็ตอกลงแล้วนะครับ ตอนนี้ เราจะ ตอกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเอาคีมเนี่ยมาจับกับฝาหลังนะ มาจับกับฝาหลังแล้วลองหมุนไปโยกไปโยกมาให้ลูกสูบมันขึ้นลงขึ้นได้ลงได้ ให้มันลื่นก่อนครับ ถึงจะไปทำเป็นปั๊มลมกันต่อครับ หลังจากที่เราโยกไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวลูกสูบเนี่ยมันลื่นแล้วนะครับแหวนมันไม่ติดไม่ตายแล้วเราลองดึงดูแล้วมันลื่นแล้วมันโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้กระดาษเนี่ยมาดูว่าแหวนมันเป็นยังไงบ้างนะครับลองแปะดูถ้ามันดูดโบ๊ะก็แปลว่ายังพอมีแรงอัดอยู่นะครับก็น่าจะพอที่จะเอาไปทำเป็นเครื่องปั๊มลมได้นะครับ แล้วก็จุดนี้ที่ผมเอากระดาษ เอ สี่ มาเนี่ยอันนี้เพื่อจะทำแบบนะครับแบบที่จะใช้เจาะรูนะครับก็เอามือลูบๆถูๆไปให้มันขึ้นขอบขึ้นคมนะครับเราจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นเบ้าของลูกสูบเราจะได้ทำเสาหลักถูกถูกครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นสี่เสาแล้วนะครับมีสี่รูนะครับเดี๋ยวจะไปแปะบนแผ่นเหล็กครับเพื่อเจาะรูนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้เหล็กนำสูตรนะครับ ตอกลงไปเลยนะครับ ตอกเพื่อให้มันมีรอยอ่ารูเสาเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปเจาะอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นรอยบนแผ่นเหล็กแล้วเห็นไหมครับ รอยที่เราตอกไว้ อันนี้คือรูที่เราจะเจาะเป็นเสาเสื้อนะครับ เสาปิดฝาของลูกสูบนะ อันนี้ก็หลังจากที่เราเจาะมาเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เราจะเจาะรูเพิ่มขึ้นมาอีกสองรูนะครับ ตรงกลางลูกสูบนะ ตรงเหล็กให้ได้ตรงกลางลูกสูบนะครับ แล้วก็เอาเหล็กเนี่ยครับ เหล็กอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสวมกับสายยางได้นะครับ ผมเองผมใช้เป็นท่อสแตนเลสนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เอออ่าด้านในเนี่ยเราต้องฝังขุดหลุมฝังโอลิงด้วยนะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องขุดหลุมก็ได้ครับ แต่ผมขุดหลุมหน่อยเพราะว่ากันโอลิงมันหลุดนะครับ แล้วก็เชื่อมเชื่อมไอ้ตัวท่อเนี่ยให้มันให้มันอยู่ครับ อย่าให้ลมมันซึมได้นะครับ อันนี้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ไอ้สองเสาเนี่ยสงสัยใช่ไหมครับว่าผมทำอะไร จริงๆแล้วสองเสานี่คือใบวาล์วนะ ใบวาล์วเอาไว้สำหรับลมเข้าลมออกนะครับ ตัวนี้ผมจะลองเอาโอลิงเนี่ยวางไว้ที่ฝานะครับ แล้วก็ผมจะใช้เป็นกาวทาบาเกนนะ ทาไว้นะครับ เวลาเราแปะโอลิงไปมันจะได้ไม่ไม่หลุดนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ไม่หลุดไม่ โอลิงมันจะได้ไม่หลุดออกจากเบ้าฝานะครับ อืมนะครับ ท้ายทั่วเลยนะครับ แล้วก็ลองเอาโอลิงแปะดู มันก็จะติดแน่นเลยนะ มันจะไม่หลุดออกจากร่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน็อตเนี่ยนะครับ ร้อยกับฝานะครับ ร้อยกับฝาไว้แล้วก็ไขน็อตเข้าไปให้มันติดกันเลยครับ เราไขหมดกันเลยเหมือนกันเลยนะสี่ตัวนะครับ ไขให้แน่นเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่ อันนี้เดี๋ยวเรา ตกให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะมีลมออกช่องนี้แล้วนะ เวลาเรากระตุกนะครับ นี่ลมออกช่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งเหล็ก อันนี้จะเป็นแท่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเจาะเพื่อจะร้อยน็อต อ่า เอาแท่งเครื่อง เอาเครื่องวางบนนี้ แล้วก็เจาะรูร้อยน็อตครับ นี่มาครับ แล้วก็สำหรับการเจาะเหล็กในวันนี้นะครับ ผมเองผมเลือกใช้พูม่า จริงๆแล้วพูม่าเนี่ยเขาดังเรื่องการทำปั๊มลมมากเลยใช่ไหมครับ แต่ผมเองเพิ่งไปทราบมาว่าทางพูม่าเนี่ยเขาผลิตหลายอย่างเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีสว่านมือด้วย ซึ่งผมก็กำลัง อยากได้พอดีเลย แล้วผมก็หาซื้อมาใช้นะครับ จบในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะตัวนี้คือสว่าน Puma Brushless พี เอ็ม สองสี่ห้า บี แอล ที่มาพร้อมกับพละกำลังแรงบิดสูงสุด สี่สิบห้า นิวตันเมตร พร้อมด้วยหัวจับดอกสว่านขนาด สิบ มิล ในรอบการเจาะแบบ slow จะหมุนสูงสุด ห้าร้อย รอบ และเจาะรอบสูงได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบ โดยสว่านตัวนี้จะใช้เป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด ยี่สิบ โวลต์ ซึ่งติดมากับตัวสว่าน พร้อมกับเครื่องชาร์จจบในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จุดนี้ตัวที่เราจะทำเป็นปั๊มลมเนี่ยนะครับเราจะต้องใส่วินที่ใหญ่ฝ่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์นะตัวที่เป็นเครื่องยนต์พานเนี่ยเราจะใส่วินเล็กนะครับก็คือโมเล่หรือวินเนี่ยที่มันเล็กกว่าเพื่อให้มันได้กำลังนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็จะเป็นวินใหญ่นะครับรอบมันจะต่ำฝ่าครับ จุดที่เราใส่ลงไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องไขน็อตแล้วนะครับใช้เป็นสลักแทนนะครับแล้วก็ตอกเข้าไปเลยอยู่แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับเราจะต้องใส่สลักเหมือนกันนะตัวที่เป็นวินเล็กเนี่ยคืออยู่ฝั่งของเครื่องยนต์นะครับเราจะต้องทดจากเล็กไปหาใหญ่เพื่อเอากำลังนะครับไม่งั้นเครื่องจะพาไม่ไหวนะครับ แล้วก็ต้องใส่สลักให้เหมือนกันครับ แล้วก็ตัวสายพานที่เราจะเอามาใส่เนี่ยมันจะเป็นสายพานร่อง A นะครับสายพานมันจะมีร่อง A ร่อง B ร่อง C นะครับร่อง C นี่เราจะรู้สึกว่ายี่สิบฝ่ามิลมั้งร่อง B ก็จะเล็กลงมาอีกหน่อยร่อง A จะเล็กสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายพานร่อง A นะครับเล็กสุดนะครับ แรงเกิน เอาละ ส่วนสองอันนี้เราจะใส่อันไหนก็ได้นะครับ ผมเองผมจะใส่เป็นอันนอกนี้แล้วกัน จริงๆแล้วมันใส่อันไหนก็ได้นะ แต่ลูกศรตรงนี้สำคัญอันนี้คือรูลมเข้านะครับ แล้วก็ลูกศรเนี่ยมันต้องสลับกันมีเข้าอันออกอันเห็นไหมครับ อันนี้คือลมเข้านะไว้ช่วงที่ลูกลงปุ๊บมันก็จะดึงอ่าดึงลมตามเข้าไปอันนี้ก็จะปล่อยลมตามเข้าไปช่วงเวลาลมออกพอมันดันลูกสูบกำลังดันขึ้นปุ๊บอันนี้มันจะปิดแต่อันนี้จะเปิดแทนลมก็จะออกทางนี้แทน งงไหมครับ ถ้างงก็งงต่อไปครับผมไม่รู้อธิบายอะไรให้นะครับคือช่วงที่ลูกลงมันก็จะดึงลมลงไปอันนี้ก็จะเปิดนะครับอันนี้ก็จะเปิดปื๊ดพอช่วงที่ลมอ่าลูกสูบขึ้นอันนี้ก็จะเปิดแทนอันนี้จะปิดสลับกัน ลูกลงอันนี้ปิดอันนี้เปิดพอลุกขึ้นอันนี้ปิดอันนี้เปิดสลับกันแค่นั้นเองครับ ง่ายเลยนะครับ ไปซื้อใน Lazada มีเยอะแยะ แม่แจ้วเลยตอนนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะเอา copper ลมเนี่ยต่อเข้าไปมันก็มาจากของปั๊มอีกตัวนะครับใส่เข้าไปเลย นี่กึบแล้วนะครับ แต่ถ้าให้แจ๋วกว่านี้ครับ จะต้องมีหม้อพักลม <laughs> จะต้องมีหม้อพักลมตัวนี้นะเพราะหม้อพักลมเราไม่มีเราก็จะใช้สายที่มันยาวๆนี่แหละเป็นตัวพักลมแทนนะครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูเลยนะครับมาตกอยู่ที่นนท์ เพราะว่ามันมีน้ำมันห่างอยู่อะ มาแล้ว โอ้จริงด้วยน้ำมาป้อง เฮ้ยลมแรงว่ะ เฮ้ย นี่อะไรวะ ฮะ จริงเหรอ เฮ้ยไม่ได้ยิงไอ้แจ้สายแตก อุ้ยมาดูนี่มาดูนี่ ไปเลย เรียบร้อยเลยว่ะ เฮ้ย สายแตกเลยว่ะ ดังปังเลยสายนี่มันไม่สายนี่มันไม่ทนใช่ไหม ฮะ
นู่นเอาใส่ใส่
ต้องสายเนี่ยนะ
อืม
ถึงจะทนแรงดันนี่เข้ามาดูนี่ดิ
สายนี้มันรับไม่ได้ไม่กี่บาท
เนี่ยนะ เราก็ว่าเราเอาสายบูทเทอร์โบมาแล้วนะเนี่ย
ตัวนี้มันถ้าตัวนี้มันน่าจะได้ร้อยร้อยห้าสิบบาท
อันนี้มันสายถักอะนะ
เออ
สายถักนี้ได้บาร์เยอะกว่าโหดูดิ ดังปังเลย แม่แจ้วเลยท่านี้ ปังเลย มันจะมีเหล็ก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 อยู่ฝั่งโน้น สายไฟห้อยไปอ่ะ เฮ้ยเหล็กสายไฟอันนะ
มีอันเดียว
มีห้อยอยู่ข้างมือ แม่แจ้วเลย เลี่ยมเลยใช้ได้เลย แจ้ว